เดี๋ยวตาผมแล้ว ไป ผม เอา โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ นี่ดึบดึบดึบนี่ โอ้โห เห็นไหม30 เซนได้เลย เฮ้ยสวยเฮ้ยสวย
To correctly wear your life jacket.
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผม พบกับผม Tao Lifestyle Fishing วันนี้ผมจะพาทุกท่านออกหมายตกปลาชายฝั่งนะครับผม ตรงนี้เป็นหมายวัสันเบย์นะครับผม ซิดนีย์ออสเตรเลียนะครับ ที่จริงช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงที่ปลามันเข้าเยอะนะทุกคน แต่ว่าผมอยากจะมาลองนะ ลองเช็คหมายดูนะครับว่า จะมี ปลาเข้ามาชายฝั่งเยอะหรือเปล่านะผม ตอนนี้ผมมาถึงหมายแล้วนะครับผม ขอเตรียมอุปกรณ์ ก่อนนะครับ มาถึงหมายแล้วมีนาหน้าคนไทย อุปกรณ์ในวันนี้นะครับ ผมจะใช้คัน 9 ฟุตนะทุกคน 9 ฟุต รอกเบอร์ 2,500 นะครับ สายเมนสาย 12 ปอนด์นะครับ ต่อกับสายช็อกโกแลต 15 ปอนด์นะทุกคน เอาสายหน้าใหญ่หน่อย เหยื่ออ่อยเราขนมปัง เหยื่อที่ใช้ตกจะเป็นกุ้งนะครับ กุ้งบรณาพรซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ นี่ทุกคนผสมขนมปัง ฉีกให้มันเป็นชิ้นเล็กๆก่อน จะมีถ้ามีเครื่องปั่นอาจจะดีมากเลยอ่ะมัน เครื่องปั่นจะดีมากแต่เราไม่มีนะก็เอามือขยี้ขยี้เอาน้ำเข้าใส่ อย่าเพิ่งใส่ทีเดียวเยอะทุกคนเดี๋ยวมันเละนะ ใส่ คลุกคลุกคลุกแล้วก็ ค่อยๆใส่เติมไป ก็จะได้ประมาณนี้ทุกคนผสมขนมปังนะครับ นี่อาบัตโดนแล้ว 2 ชิ้น ตกตรงนี้เดี๋ยวตาผมแล้ว อู้ลึกน้ำลึก ไปตรงนั้นครับผม
โอ้ยอย่าเพิ่งกันนี่มาดิ สายไม่ได้
เอาเล่นอะไรกันครับเล่นอะไรกัน สายพันธุ์กันเรียบร้อย ลมแรงไปหน่อยถ้าลมนิ่งกว่านี้จะดีมากเลยนะ มีอาการมีกัน
นี่กลางไว้แต่ว่าไปงบอ่ะ
ของผม เอา โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ เฮ้ยสายพันธุ์ใครลั่นเดี๋ยวนะ
ไอ้อยู่ลูกมาอยู่นี่เขากันปะ
สายมันพันกันโอเค
ไหวเลยนะ
ออกแล้ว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  โอ้น้ำก็ลึก เอาชิบหายแล้ว หนักมือหนักมือพอสมควร ขอดูไซส์หน่อยสิปลาอะไร ไหนเนี่ย ปลาอะไรวะเนี่ยขาวขาว โอ้ ปลาเนี่ย ปลาอะไรเนี่ย ก็ว่ามาทำไมมันหนักหนัก โอ้ปลาอะไรสวย เกี่ยวครีบข้างด้วยอ่ะ
โอ้ยลอกตัดหัวตัดหางลอก
หลอกลั่นเลยอ่ะโอ้
เสียเวลาเบ็ดขึ้นแล้วเนาะ
สีสันสวยมากอ่ะ นี่ทุกคน
ผมชอบนะกับปลานั่น
มันกินได้ใช่ไหมนะ
โอ้เขาว่าเนื้ออร่อย
เนื้ออร่อย
คนไทยไม่กินแต่เนื้ออร่อย
เหรอ
ตัดหัวตัดหางแล้วก็ดึงหางออก
ไม่กล้ากินอ่ะ
เนื้อหนังขาว
โดนข้างด้วยดู
โอ้8 เมตรอ่ะโอ้ยด้วยกันเนี่ย
เกี่ยวคีบด้วยผมปล่อยนะไม่เอานะ สีสันสวยมาก ไปลงไป อ๋อนึกว่าทาวเล่ใหญ่ ใหม่มาทุกคนโอ้ได้ผลดีเฮ้ยไอ้ตะกร้อวิ่ง เจียวๆได้ผลดีเฮ้ย โอ้โหไซส์สวย <laughs> ลูกปลาลูกปลา จะมีแต่ไซส์เล็กๆวันนี้ไม่เห็นไซส์ใหญ่ โอ้วันนี้ลมแรงทุกคนเลยหาตัวยากหน่อยนะ โอ้ โอ้ undersize หรือเปล่า undersize Undersize ครับตัวเล็กต้องปล่อยนะครับผม เริ่มเข้าตอนค่ำๆไป นะลุยต่อตอดมีการตอด แต่ว่าตอดไม่แรงเท่าไหร่
ปลาน้อยมันเริ่มเข้าเปล่า
น่าจะนะ มีอาการตอดแล้วคน
ไม่ใช่ครับ
มันตอด
ไม่ได้ปลาหรอกครับงั้นอ่ะ
ไม่ต่อเนื่อง ก็สายเช็คสายกัน แน่ๆๆตอด มีสู้ปลาอะไรเอ่ย มีกด แต่ก็วิ่งเล็กจิ๋วทำงานแล้วครับ ใส่หัวดุ๊บๆไม่รู้ปลาอะไร ปลาอะไรเนี่ยวิ่งดีจัง ไม่รู้ อ๋อ snapper นี่วะ โอ้ snapper ใส่สวยว่ะ ใส่สวยเฮ้ยใส่สวย มาเลยครับ snapper เข้า
ดูของดีอย่างนี้
ใส่หัวดุ๊บๆด้วยว่ะ
ไม่
ได้แล้วครับ นี่ทุกคนตะกร้อจิ๋ว ของจริงครับผม
สวยเลยสวย
ได้มาแล้วครับผม snapper size ประมาณ ฝ่ามือทุกคนได้ไซส์อยู่นะตัวนี้ เจ๋วอยู่ครับทุกคน นี่ตะกร้อจิ๋ว ขนมปังอบ นี่ได้แล้วครับได้แล้วครับ ผลงานแล้วครับผม สวยเลย
ใส่หอยนะ
ดึบดึบโดนแล้ว ไม่ใช่ทำอะไรไม่ได้วิ่งแบบนี้ บีมเล็ก หรือเปล่า แน่ๆ ไซส์เยอะไม่มันเลยตัวเนี้ยนั่น
เปิด
snapper น้อย กินลึกไหมเนี่ยดูซิ ตะกร้อวิ่งชายฝั่งได้ผลดีจริงครับนี่ อันนี้มันเล็กเกินไปนะผมจะปล่อยมันนะ สีนะ สีสวยสีชมพูอ่อนด้วย undersize นะครับผมต้อง25 เซนนะครับปล่อยไป แมว ขนมปังอบตะกร้อวิ่งครับผม ปั้นขนมปัง เหยื่อห้อยท้าย อีกหนึ่งทางเลือก ตีตรงไหนครับ
คือหน้าเนี่ย
สื่อหน้า ออกไส้ครับผม ตะกร้อวิ่งชายฝั่ง น่าจะมาได้ ไซส์นี้เราก็ปล่อยนะครับ ไซส์ยังไม่ถึง25เฮ้ย30ดิ trevally นั้น30เอาแล้วบาดโดนแล้ว เอาแล้วพอไงโดนแล้วครับ เอาพี่รันก็โดน action สวยครับ ตัวใหญ่หรือเปล่า ตัวใหญ่หรือเปล่าโอ้กด
ฉายานี้ไม่ได้มาเล่นๆ
ให้ได้นะครับ โอ้ย trevally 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 ครับผม ไซส์น่าจะได้อยู่นะ นี่ดึบดึบดึบนี่ โอ้ ใกล้เคียงนะ30 เซนใกล้เคียงนะลองวัดดู โอ้ยตอนค่ำๆอากาศหนาวมากทุกคน ไข่เปียกหมดเลยครับ ตะกร้อชาย โอ้ตกใกล้มากเลยผม วันนี้ตัวตึงเลย เข้าหน้าระวังเข้าสายลายนะครับ นี่มาแล้วนะนี่ดีดีดี
ลุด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 
น่าจะ under ตอนนี้ไม่ถึง30น่าจะ under ไม่ถึง30จุบน้ำจอย อุ้ยค่ำๆแล้ว โอเค ลองสักพัก
ก่อนนี้ตีกุ้งเปล่า
นะตึงมือ เอ้ยไม่โดนว่ะ โอ้โหสายวิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยอะ
อะไรกับฝาเข้าแล้ว
ไม่โอ้เข้ามาเข้าดีฝา ใช้ได้ผลดีมากเลยตะกร้อวิ่งตะกร้อจิ๋วนะ
มา
ตัวนี้น่าจะได้ไหม30 เซนได้ ตัวนี้น่าจะได้ไซส์อยู่30ปลาเข้าค่ำมากทุกคนวันนี้ เอาแล้วครับทุกคนพี่รันได้แล้วครับ เราได้เยอะแล้วครับ ได้ไหมครับได้ไซส์ไหมครับ แล้วก็วิ่งได้ผลจริงทุกคนนี่หิ้วมาแล้วครับ ไซส์ไม่ค่อยใหญ่นะ มันจะไซส์ครับ ตัวแค่นี้เราต้องปล่อยทุกคนใช้แค่นี้ แล้วก็เจียวแต่แจ๋วทุกคน ฝากไปเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับผม แล้วก็วิ่ง ตกปลาชายฝั่ง อันนี้ผลงานผมนะ เป็นตัวเดียวเลยที่ได้ไซส์แล้วก็ได้ปลา little jacket สีม่วงๆผมปล่อยไปแล้วนะ5:30เริ่มจะมืดแล้วนะทุกคน ทีมงานยังสู้ไม่ถอย คลิปนี้ทุกคนผมก็มาเช็คหมายดูนะครับว่าปลามันจะเข้าเยอะหรือเปล่านะสำหรับหมายนี้ที่จริงมันไม่ใช่ฤดูที่ปลาเข้าชายฝั่งเยอะนะ ถ้าเข้าเยอะจริงๆก็ต้องเป็นเดือนตุลานะทุกคน แต่เดือนนี้เดือน กรกฎานะครับผม ก็มา เปลี่ยนวิธีใหม่นะครับเอาตะกร้อวิ่งตะกร้อเล็กๆนะครับ โอบขนมปัง แล้วก็เกี่ยวเหยื่อกุ้งนะครับ ก็ได้ผลดีนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะผมตะกร้อวิ่งนะลอง พี่น้าน้องๆลองเอาไปทำดูนะครับผม ได้ผลยังไงก็เล่าสู่กันฟังนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ทุกคน เก็บของกลับบ้านนะ เริ่มมืดแล้วข้างหลังผมเริ่มมืดแล้วนะครับ จะมีโอกาสจะมา ตกใหม่นะทุกคน เราวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ